คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ อาจารย์กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอให้ฟรีเป็นการกุศลให้กับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายของดวงรายเดือน หกสี่ เลยนะคะอาจารย์ก็ขออนุญาตอวยพรให้กับทุกท่านนะคะ มีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ไม่เกินกรรม แล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆด้านนะคะสิ่งที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ดีขอให้มันมลายสิ้นไป แล้วก็ทิ้งเอาไว้กับปี หกสี่ นะคะ แล้วก็เริ่มต้นปี หกห้า เป็นปีที่ดีมากกว่าเดิมนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆ แล้วก็มีสุขภาพกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่สมบูรณ์ แล้วก็มีแต่คนรักคนเมตตานะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสติปัญญานะคะ ถ้าสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ อดทนตั้งใจทำมาหากินต่างๆ แล้วก็สำหรับบางท่านที่กำลังเรียนอยู่ก็ขอให้ เรียนอย่างตั้งใจขยันหมั่นเพียรต่อไปนะคะ ขอให้ทุกๆท่านเจอแต่สิ่งดีๆ เจอแต่เรื่องราวดีๆนั่นเองนะคะะเดี๋ยวตอนนี้นะคะะสำหรับใครที่อาจจะชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้า แล้วก็ เค เอฟ เอส Extra อาจารย์ได้แปะลิงก์แล้วก็ playlist เอาไว้ด้านล่างเอาไว้แล้วนะคะ จะมีหัวข้อต่างๆ แล้วก็เลือกกองพี่หินหรือเลือกกองไพ่ต่างๆนะคะแล้วแต่รอบกันไปเนาะก็เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ สามารถไปดูกันได้เลยนะคะ ถ้าเบื่อเบื่อเงาเงาไม่รู้จะทำอะไรนะคะะก็วันนี้อาจารย์คิดว่าเราต้องไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกรประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาดูดวงของท่านกันเลยดีกว่า ทำนายเป็นแนวทางพอนะคะ ดูอย่างมีสตินะคะอย่านำไปงมงาย ทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ เรามาเริ่มกันเลย Reflection Promise of the future The Lovers, Ten of Pentacles, The Hierophant, The High Priestess, The World, The Tower, The Magician, The Hermit, Knights of Pentacles, The Strength, Seven of Swords, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Nine of Pentacles พลังงานโดยภาพรวมเนี่ยอาจารย์ต้องบอกก่อนราศีธนู คุณมีเรื่องที่เครียดหรือกังวลเรื่องอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าในใจนะคะบางท่านอาจจะมีเรื่องวิตกจริตวิตกกังวล หรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะมีงาน เข้ามาเยอะหรือว่าต้องเรียนต้องสอบเยอะก็ได้ มันเหมือนเป็นการที่ต้องใช้ความคิดความละเอียดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็คุณค่อนข้างมองการไกลไปถึงอนาคตเออว่าอ่ะสมมติปีหกห้าเฮ้ยจะเป็นยังไงเราจะต้องวางแผนชีวิตเราจะต้องเป็นยังไงมันจะต้องดีกว่าเดิมนะอ่ะอะไรแบบนี้ค่ะมันจะเหมือนกับว่าเรากำลังที่จะอยากที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆในอนาคตให้มันดีมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้อ่าบางท่านอาจจะแปลว่ามีเรื่องที่เราเองอาจจะโดนกดดันหรือว่าเรากำลังกดดันตัวเองก็เป็นได้เพราะว่าอยากให้มันออกมาดีที่สุดอาจจะมีความ perfectionist ก็คือต้องเป๊ะเป็นพี่เป๊ะทุกอย่างจะต้องทำอะไรเอาให้ออกมาดีก็ได้มันเลยเป็นความที่รู้สึกว่าเอ่อถ้าออกมาไม่ดีเราจะรู้สึกเครียดหรือกังวลบางสิ่งบางอย่างอาจารย์บอกเสมอนะปล่อยวางได้ปล่อยมันอาจจะพูดง่ายทำยากแต่ถ้าเราไม่เริ่มทำเลยมันยากยิ่งกว่าคนที่ทุกข์ใจมันคือตัวเราไม่ใช่ใครอื่นนะคะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์อยากบอกด้วยความปรารถนาดีและเป็นห่วงก็คือบางสิ่งบางอย่างถ้ามันคิดแล้วมันเครียดทุกข์ใจเปล่าๆดึงพลังงานด้านลบเข้ามาชีวิตเราก็อาจจะเป็นพลังงานด้านลบเข้ามามีแต่เรื่องลบๆเข้ามาฉะนั้นคิดแต่เรื่องที่เป็นแง่ดีแต่ไม่ได้บอกให้มองโลกสวยมองบนความเป็นจริงนะคะว่าไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราทุกอย่างขอให้คุณอยู่ตรงกลางให้มากที่สุดไม่มากไม่น้อยเกินไปแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นกว่านี้นะคะแต่คุณน่ะจะโดดเด่นนะคะในเรื่องการสื่อสารการเจรจาหรือว่าการติดต่อประสานงานค่อนข้างพอสมควรบางท่านอาจจะทำพวกอสังหาริมทรัพย์หรือว่าขายของพวกออนไลน์หรือขายของอาจจะเป็นมือสองอะไรต่างๆหรือว่าเป็นของวินเทจออกแนวแบบเกี่ยวกับเรื่องทั้งวินเทจแล้วก็แฟชั่นเหมือนทั้งทั้งมีความแบบเหมือนเปรียบเทียบฟังหัวโบราณแล้วก็หัวทันสมัยในเวลาเดียวกันช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นนะคะหรือว่าคุณมีความคิดที่จะกลับไปทำงานในแนวงานเดิมก็ได้สำหรับบางท่านหรือว่าอาจจะรื้อตำราเก่า หรือว่าอะไรเดิมๆออกมาศึกษาอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้นะคะหรือว่าตอนนี้คิดที่จะหางานอดิเรกหาอะไรทำให้ผ่อนคลายตัวเองก็เป็นได้นะคะแต่โดยภาพรวมเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณกำลังกำลังวางแผนให้ตัวเองแบบมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มั่นคงและมั่นใจมากยิ่งขึ้นสำหรับอนาคตนะคะแต่บางท่านอาจจะทำเงินได้ค่อนข้างเก่งค่อนข้างดีหรือว่าอาจจะต้องมีการลงทุนก่อนที่จะได้กำไรตามมาทีหลังก็เป็นได้แต่คุณโชคดีตรงที่ว่าคุณอาจจะมีคนคอยเคียงข้างคอยสนับสนุนเรานะคะก็เหมือนกับว่ามีแบบเหมือนคู่หูมีดูโออะไรเงี้ยไปกับเราเสมอหรืออาจจะมีเจ้านายหรือลูกน้องที่ดีหรือบางท่านอาจจะมีครอบครัวมีแฟนที่คอยให้กำลังใจคืออย่างน้อยคุณอะมีคนแบบรักและเมตตาคุณอยู่เสมอหรือว่าหวังดีกับเราเสมอนั่นเองนะคะเราอาจจะเห็นธาตุแท้ของคนหรือเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าใครที่ดีกับเรามากที่สุดในช่วงที่เราต้องการใครสักคนหนึ่งหรือทุกข์ใจสุดๆอาจจะมีคนนั้นเดินก้าวเข้ามาทำให้เรารู้ว่าคนนี้นะที่เราจะต้องเห็นคุณค่าแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะประมาณนี้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะคะอ่ะเรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Seven of Cups Six of Wands Judgment Nine of Cups Queen of Cups อ่ามันมี สำหรับเรื่องการงานนะคะบางท่านอาจจะแปลว่ามีเรื่องราวในหัวค่อนข้างมากมายที่เหมือนต้องจัดระเบียบ จัดความคิดและเอามาลงเป็นผลงานมันเหมือนกับว่าคุณมีไอเดียล้านแปดพันเก้านะคะะที่จะต้องแบบค่อยๆทำทีละนิดหรือว่ามีงานวิ่งเข้าชนเยอะแต่พลังงานขึ้นคำว่าเริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือเริ่มงานที่ใหม่หรือว่าอาจจะมี product ใหม่ๆหรือว่ามีการขยายกิจการทำอะไรเพิ่มเติมมากกว่าเดิมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากพลังงานในเรื่องการงานของคุณขึ้นความสำเร็จความสำเร็จมากๆนะแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องอยู่ในการจัดวางแผนและระเบียบอย่างถูกต้องอ่ะมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่า อ่ะถ้าพูดตรงๆมันเหมือนความคิดของเราในช่วงแรกทุกคนแหละค่ะมันเหมือนเราต้อง brainstorm สเปะสปะมั่วอีลุงตุงนางอ่ะต้องค่อยๆเขียนวางแผนแบบแผนออกมานะคะแล้วก็ค่อยๆทำมันออกมาเพราะพลังงานขึ้นคำว่าช้าๆแต่มีความมั่นคงไม่ต้องรีบร้อนใดๆทั้งสิ้นแล้วมันเป็นพลังงานของคำว่า คุณอาจจะมีพรรคพวกเยอะจริงๆเพราะพลังงานแปลกมากนะมันขึ้นคำว่ามีคนคอยช่วยเหลือคนเมตตาสนับสนุนบางท่านทำธุรกิจครอบครัวบางท่านอาจจะต้องสืบทอดธุรกิจครอบครัวก็ได้บางท่านอาจจะได้มรดกตกทอดเป็นเรื่องการงานเข้ามาก็ได้ที่เราอาจจะต้องไปสืบไปสานต่อไปสืบทอดอะไรต่างๆในตระกูลของเราพลังงานของคุณอีกหนึ่งอย่างนะคะช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องการเรียนเรื่องการศึกษาเข้ามาในเรื่องเนื้องานที่คุณทำคุณอาจจะประชุมเยอะอาจจะต้องเรียนเพิ่มเติมบางคนอาจจะต้องแบบ ไปแบบบางคนน่ะทำเบเกอรี่ใช่ไหมคะอาจจะต้องแบบต้องเรียนคอร์สอะไรต่างๆเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาสายงานตัวเองก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะแล้วใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคความคิดสร้างสรรค์ artist ต่างๆมีเกี่ยวกับเรื่องงานอีเวนต์งานออกอีเวนต์งานจัดงานเกี่ยวกับเรื่อง เป็นการศึกษาเล่าเรียนครูบาอาจารย์คนที่ต้องให้ความรู้คนอื่นหรืออาชีพที่ต้องติดต่อประสานงานหรือต้องใกล้ชิดกับคนที่เราดีลด้วยต่างๆนะคะหรือเป็นธุรกิจครอบครัวหรือเป็นบริษัทที่อาจจะมีความมั่นคงอยู่แล้วช่วงนี้จะยิ่งเด่นมากกว่าเดิมนะคะอาชีพอื่นก็เด่นนะถ้าทุคุณทำถูกศีลธรรมไม่ได้ทำผิดกฎหมายใดๆนะคะคือมันขึ้นดีมากๆแต่คุณมีความในใจเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่าบางทีอาจจะอึดอัดในในการทำงานก็ได้รู้สึกว่าเบื่อก็ได้ฉะนั้นหาเวลาไปเที่ยวถ้ามีโอกาสหรือว่าผ่อนคลายบ้างในวันหนึ่งเราอาจจะ social detox บ้างหรือว่าละจากสื่อโซเชียลบ้าง หรือบางท่านอาจจะแปลว่า วันวันทุกๆวันอย่างเงี้ยตอนที่เราเลิกงานเราอาจจะไปหางานที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วผ่อนคลายนะคะทำให้แบบเอาความเครียดในแต่ละวันออกไปทุกคนมันต้องเจอหมดแหละค่ะเวลาทำงานมันเหนื่อยแหละเป็นปกติแต่มันดีเพราะว่าจริงๆอะเรื่องการทำงานของคุณค่อนข้างไปได้สวยเลยนะเหมือนมันกำลังดีขึ้นถ้าใครที่กำลังคิดที่จะไปทำงานที่ใหม่ต้อง ต้องที่ใหม่รับงานงานเราก่อนนะต้องรับเหมือนมันประหนึ่งเซ็นสัญญาเข้าค่ายเขาก่อนน่ะเราถึงได้ไปได้ถ้าสมมติเราเราจะไปเลยล่องลอยนะคะบอกเลยนะเพราะว่าบอกตรงๆว่างานมันหายากไม่ใช่หากันง่ายๆถ้าในกรณีบางท่านเนี่ยที่คิดจะออกจากงานที่เดิมแต่ถ้าเรามีงานรองรับแล้วเราได้เซ็นสัญญาเข้าบริษัทหรือเข้าค่ายของเขาแล้วเนี่ยไปได้เลยนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามามันเป็นเป็นเหมือน opportunity หรือว่ามีคนมอบโอกาสให้กับเรานะคะหรือบางท่านอาจจะแปลว่าเอองานนี้เราทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรเราเริ่มต้นใหม่มันเหมือนเรามีพลังแรงใจที่จะเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่ๆบางครั้งอาจจะเฟลก่อนแล้วค่อยได้ดีก็ได้นั่นมันคือประสบการณ์มันคือบททดสอบของเราทุกคนนะคะมันจะต้องเจอบ้างนะคะฉะนั้นอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณสู้ๆแต่โชคดีมากๆคุณน่ะเป็นที่รักมากๆมันเหมือนยังเหมือนกับว่ายังมีคนยังคอยแบบอยู่เคียงข้างเราเราไม่ได้แบบไม่ได้เดินคนเดียวอ่ะอ่าประมาณนี้นะคะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คุณมากๆดีมากๆค่ะพลังงานอ้ออีกหนึ่งอย่างบางคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายอย่างเช่นประกันอ่าหรือว่าอาจจะหมอแพทย์พยาบาลและอาชีพที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นจะเด่นเหนื่อยหน่อยแต่ขอให้คุณอดทนสู้ๆอาชีพของคุณค่อนข้างมีความมั่นคงนะคะหรือว่าไปได้ดี เอ่อหรือใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับพวกอสังหาอย่างที่อาจารย์บอกเอ่อหรือของเก่าอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นหรือออนไลน์ก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าอ๋อหรือเป็นอาชีพที่ทำร้านอาหารพวกร้านอาหารตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าอย่างเช่นขายของออนไลน์ช่วงไลฟ์สดตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็เด่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะเด่นมากๆเลยนะอืม แต่หนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกเลยคือถ้าอันนี้คือบอกเคล็ดเพิ่มเฉยๆนะคะจะทำไม่ทำแล้วแต่เราก็คือถ้าเราได้เงินมาจากการทำมาหากินหนึ่งแบ่งส่วนทำบุญอ่าต่างๆบ้างก็ดีการทำบุญทำได้หลากหลายรูปแบบหรือว่าให้กับบุพการีหรือผู้มีพระคุณของเรานั่นเองนะคะก็คือการการทำบุญที่สูงสุดด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะมันจะได้ดีต่อตัวคุณไงเหมือนเป็นการแบบ เป็นการเหมือนแบ่งบุญได้บุญอ่าแล้วก็มันจะทำให้ต่อยอดหลายๆอย่างทำให้เราเหมือนแบบราบรื่นในชีวิตอะค่ะแต่ต้องทำโดยที่ไม่คิดอะไรคือไม่ได้แบบหวังผลอะทำด้วยจิตบริสุทธิ์หมั่นทำเรื่อยๆตอนแรกคนเราเวลาทำอะมันอาจจะหวังผลบ้างแหละค่ะเป็นเรื่องปกติแต่พอทำเรื่อยๆมันจะรู้สึกว่าเออมันเป็นเหมือนอะไรที่เราต้องทำอะมันมันก็เหมือนแบบแปรงฟันเราต้องแปรงฟันทุกวันถูกไหมคะเนี่ยเหมือนเราทำไปเรื่อยๆอ่าห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าการทำบุญเปรียบเทียบฟังแบบอ่าเราเราอาจจะทำบุญทุกๆวันแต่ทำวันละยี่สิบบาทก็คือถือว่าทำบุญทุกวันด้วยเช่นเดียวกันโอนเงินเช่นวัดพระบาทน้ำพุโอนเงินไปที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยช่วยเหลือคนทำไปเลยนะคะดีทั้งหมดอาจารย์อนุโมทนาบุญด้วยนะคะหรือว่าเป็นการสวดมนต์นั่งสมาธิก็ดีหรือไม่คิดร้ายกับใครก็คือการทำบุญด้วยเช่นเดียวกันอ่ะแต่ตอนนี้เรามาดูในเรื่องการเรียนนะคะ การเรียนบางท่านรู้สึกว่าบางคนอาจจะบอกอาจารย์คะหนูบางทีบางครั้งเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องอ่าหรือว่าอาจจะต้องเรียนเพิ่มเรียนเสริมหรือว่าอาจจะต้องแบบมีคนคอยช่วยเหลือเราหรือบางทีเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ใช่ก็ได้บางท่านอาจจะแปลว่าการเปลี่ยนโยกย้าย คณะก็ได้นะหรือว่าอยากที่จะปรับตัวเองก็ได้มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนตัวเองก็เป็นได้นะคะว่าเฮ้ยเราต้องขยันให้มากกว่านี้เราต้องดีมากกว่านี้แต่เนี่ยพอใบสุดท้ายเนี่ยพอบทสรุปมันคือความสำเร็จนะมันแปลว่าสอบผ่านสอบได้แล้วเก่งซะด้วยแต่เก่งของคุณอย่าอีโก้สูงนะคะเพราะว่าสมมติบางคนทำงานกลุ่มกับเพื่อนอย่างเงี้ยก็คือบางทีบางครั้งเนี่ย เปรียบเทียบให้ฟังว่าเราก็ต้องฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะแล้วก็เอามาร่วมมือร่วมใจกันทำแบ่งหน้าที่กันทำนะคะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าบางทีบางครั้งเราเองอาจจะมีความคิดที่อาจจะสุดโต่งในบางครั้งมันเลยทำให้แบบเอ่อเหมือนคนรอบข้างอาจจะ รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็คือความอีโก้นั่นแหละทุกคนมีหมดแม้กระทั่งตัวอาจารย์นะคะแต่แค่ว่าต้องใช้ให้ถูกเวลาเท่านั้นเองเพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยมันเป็นพลังงานของคำว่าบางทีเก่งเก่งอ่ะมันเป็นเรื่องดีแต่เก่งจนกระทั่งบางทีเราไปโอเวอร์คนอื่นมันก็ไม่ได้นะคะอ่าเวลาทำงานกลุ่มหรืออะไรพวกนี้ก็ให้แบบค่อยๆแบบแบ่งหน้าที่หลายๆอย่างช่วยกันประมาณนี้นะคะอ่าแล้วก็พลังงานที่อาจารย์เห็นอีกหนึ่งอย่างคือบางทีบางครั้งเราอาจจะท้อใจรู้สึกว่าเออทำไม่ได้หรือว่ามันมีความเครียดอยู่ในใจเพราะว่าจริงๆพลังงานของราศีมังกรตั้งแต่ต้นมันเหมือนมีความกังวลอะไรสักอย่างอยู่อย่าไปกังวลมันตัดพลังงานด้านลบทิ้งมันไปให้ได้นะคะโยนมันโยนมันถีบมันทิ้งไปนะ <laughs> แล้วก็ดึงพลังงานด้านดีๆแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองว่าฉันทำได้เราทำสุดความสามารถแล้วจะออกมาดีไม่ดียังไงก็คือเราพยายามสุดสุดสุดความสามารถเราแล้วอะอย่าไปคิดว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งสุดท้ายของชีวิตถ้าเราเฟลเราจะทำทุกอย่างแย่ไปหมดไม่ใช่นะคะฉะนั้นอย่า อย่าแบบบั่นทอนกำลังใจของตัวเองใครจะบั่นทอนเรื่องของเขาแต่อาจารย์ให้กำลังใจว่ายังไงคุณมีโอกาสทำสำเร็จและทำได้และได้ดีซะด้วยนะมันเหมือนเป็นความภูมิใจนะคะขอให้คุณสู้ต่อไปแล้วก็อย่าท้อถอยถ้ามันไม่ได้ทำใหม่ลองใหม่อาจารย์ก็จะบอกเสมอว่าความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะทำสำเร็จอย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อยนะคะสู้ๆคุณทำได้เพราะว่าความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะจ๊ะขอให้อย่าขี้เกียจแค่นั้นเลยแต่อาจารย์เชื่อว่าคุณจะค่อนข้าง active แหละเอานี้จริงๆช่วงนี้จะ active มากกว่าเดิม การเงินเป็นไง Seven of Pentacles Eight of Wands Ace of Cups นะคะ King of Wands Knight of Swords นะ โอเค พลังงานที่อาจารย์เห็นในเรื่องการเงิน จริงๆการเงินของคุณขึ้นดีมากนะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าการรอคอยเงิน บางท่านอาจจะแบบว่าเออทำงาน แล้วกว่าที่งานอ่ะอากาศที่เงินกว่าที่เงินจะออกมาเนี่ย อาจจะใช้เวลาอ่าบางท่านอาจจะรอเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าได้ทีเป็นกอบเป็นกำเงินของคุณเข้ามาเรื่อยๆ ไม่เดือดร้อนอะไร แต่อาจจะมีเหตุต้องใช้ออกไปบ้านตามปกติ แต่ใช้ไปกับเหตุที่จำเป็น บางท่านอาจจะซ่อมนู่นซ่อมนี่ขยายอ่าหรือว่าอ่าอีนู่นพังอีนี่เสียก็ต้องเอาไปซ่อมเท่านั้นเองนะคะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อแอร์ใหม่สร้างบ้านใหม่อ่าร้านค้าของเราหรือธุรกิจอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการ ทำให้มันดูดีขึ้นทำให้มันดูสวยขึ้น หรืออาจจะแปลว่าเราไปทำหมดเงินไปกับการทำสวยทำหล่อก็ได้ศัลยกรรมฉีดนู่นฉีดนี่แล้วแต่เรานะคะทำได้ก็คือถ้าสมมติว่า เรามีเงินพอที่จะเอามาทำก็คือทำได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าเหมือนกับว่าหมดเงินไปกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจำเป็นต่อเราอ่ะเราก็อาจจะต้องใช้หน้าตาในการ ทำมาหากินทำเงินต่างๆหรือว่าการที่เราจะอยู่ในสังคมต่างๆก็ได้แล้วแต่อันนี้คือหมายถึงว่าทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะหมดเงินไปกับการซื้ออุปกรณ์ต่างๆเพื่อการทำงานอย่างเช่นบางคนอาจจะเป็น นักวาดรูปก็ต้องซื้อของเพ้นท์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายกระดาษนู่นนี่อะไรเงี้ยคือมันเหมือนเป็นเป็นอะไรที่เงินของคุณอะมันจะโฟลว์ไปกับ การการการงานที่คุณต้องต้องใช้มันอยู่แล้วมันไม่ได้แบบหมดเงินหรือว่ารั่วไหลไปกับอะไรที่มันไม่จำเป็นบางท่านอาจจะมีบุตรมีลูกอาจจะหมดไปกับบริวารบุตรลูกอะไรต่างๆก็ได้หรือว่าน้องหมาน้องแมวก็ได้นะหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆของเราต่างๆแต่โดยภาพรวมอะเงินของคุณไม่ลำบากอะไรนะราศีมังกรค่อนข้างไปได้ดีไปได้สวยถ้ายิ่งใครทำที่อาชีพอาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกแฟชั่นต่างๆโดยเฉพาะออนไลน์เงินของคุณช่วงนี้อาจจะมีโอกาสเข้ามาดีมากกว่าเดิมนะคะอ่ามันเหมือนกับว่ามีลูกค้าประจำมีเหมือนปากต่อปากมีชื่อเสียงมากขึ้นในร้านค้าของเราก็ได้ถ้าสมมติเราทำธุรกิจส่วนตัวนะคะอืม แต่ถ้าเราทำงานประจำเงินก็เข้ามา fix เหมือนเดิมแหละแต่เราอาจจะ แบ่งเงิน เก่งมากขึ้นหรือว่ารู้จักการเก็บออมส่วนหนึ่งใช้ส่วนหนึ่ง นู่นนี่นั่นส่วนอื่นๆอะไรเงี้ยคือช่วงนี้เงินของคุณค่อนข้างไปได้ดีเขาเขาเรียกว่า มีมาออกไปบ้างเท่านั้นเองนะคะะไม่มีปัญหาอะไรเลิศนะคะ สำหรับเรื่องความรักเอาคนโสดก่อนนะคะเป็นยังไงบ้าง The Fool ขึ้นมา <laughs> The Emperor Ace of Wands มันมีเข้ามานะแต่มันก็ออกไปอ่ะถ้าพูดตรงๆนะคะ คือตอนนี้เนี่ยอาจารย์อยากให้คุณโฟกัสในเรื่องงานเงินหรือเรียนไปก่อน คือตอนนี้บางคนอาจจะโสดแล้วอาจจะไปโฟกัสเรื่องอื่นได้ดีทำให้แบบรวยอาจารย์ก็เลยเรียกว่าโสดและรวยนะคะคือตอนนี้มันมีเข้ามาไหมมีค่ะมีนะแต่ มันเหมือนพลังงานของคุณบางคนอาจจะมีมีจุดโฟกัสอื่นๆที่รู้สึกว่าฉันตั้งใจที่จะทำเงินทำงานมากกว่าฉันอยากมีอาชีพที่มั่นคงฉันอยากมีหลายๆอย่างมีเงินมีทองเดี๋ยวความรักก็ตามมาเองอาจารย์พูดเลยนะตอนนี้คนที่จะเข้ามาอาจารย์กลัวว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นคนที่มามาหลอกลวงเราหรือว่าเป็นคนเดิมๆเอ่อมาในคราบเหมือนคนใหม่แต่มันเหมือนเป็นคนเดิมๆแนวเดิมๆอาจจะเป็นแบบคนที่อาจจะยังไม่ใช่สำหรับเราหรือศีลไม่เสมอสำหรับเราก็ได้อาจจะไม่เชิงเจ้ากรรมนายเวรแต่เอาเป็นว่าช่วงนี้มันมีเข้ามาเยอะแยะแต่ตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่ายังหวงความโสดก็ได้หรือยังไม่พร้อมมันอาจจะเป็นทั้งคนที่เข้ามาก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ตรงตรงสเปคหรือว่าตรงศีลกับตัวเรานะคะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยมันมีคนเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าตัวคุณมีเสน่ห์มากเหมือนกันถ้าคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะมันอาจจะมีคนเข้ามาเออเราได้หว่านเสน่ห์ได้บริหารเสน่ห์แต่ถ้าเอ่อเอามาเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นคนจริงจังในชีวิตเลยอ่ะมันยังไม่ใช่ตอนนี้เอ่อเขาอาจจะเข้ามาในรูปแบบของคำว่าการทำงานก็ได้เขาอาจจะชอบเราที่ผลงานหรือว่าชอบที่ความเก่งของเราคนคนนี้มีโอกาสที่จะเอ่อมีความมั่นคงในอาชีพการงานที่คนที่จะเข้ามานะแต่ในเวลาเดียวกันก็จะมีคนที่แบบ เอ่อมีทั้งแบบเหมือนออกมาแบบเล่นๆแล้วก็มีคนที่แบบมาจริงจังเลยแต่คนคนนี้ต้องเรามาระวังว่าเขาอาจจะมีเจ้าของหรือเปล่าให้ดูดีๆอาจารย์เลยบอกว่า เอ่อคุยขำๆได้แต่ก็ไม่ควรคุยกับคนที่มีเจ้าของนะคะแค่นั้นเลยนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือต้องเรามาระวังเดี๋ยวเราจะเดือดร้อนและอีกอย่างผิดศีลธรรมด้วยนะคะอ่ะแต่อย่างที่บอกก็คือมันมีคนเข้ามาแหละอาจจะเข้ามาในวงจากวงการทำงานหรือว่ามีสื่อตรงกลางทำให้เราทั้งสองคนคุณทั้งสองคนหรือคุณหลายๆคนอาจจะเข้ามาเจอกันเพราะว่ามันเหมือนอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งก็เป็นได้นะคะอ่ะเรามาดูกันนิดนึงอ๋อแต่จะบอกว่ามีคนเดิมๆคนเก่าๆกลับมาได้นะคะแต่อย่างที่บอกอาอาจารย์ถึงบอกว่า เอ่อมีคนเก่ากลับมาได้หรือว่ามีคนใหม่แต่ลักษณะคล้ายคล้ายๆกับเดิมอะแนวแนวเดิมอาจจะไม่ใช่คนที่โอเคซะทีเดียวเท่านั้นเองนะคะฉะนั้นรอไปก่อนพักหัวใจไปก่อนนะคะตอนนี้ก็โสดๆสวยๆหล่อๆให้คนเขาเสียดายเล่นไปก่อน <laughs> นะเอออันจริงอาจารย์บอกเสมอนะไม่มีงานไม่มีเงินลำบากยิ่งกว่านะเดี๋ยวถ้ามันมีทุกอย่างเราครบเดี๋ยวมันก็มาของมันเองถ้าบุญวาสนาเราต้องมีการคู่กับใครสักคนหนึ่งนะคะอย่าเอาไปเครียดซีเรียสมากนะคะของเหล่านี้นะต้องเรียงลำดับชีวิตให้ถูกต้องมีสติให้มากนะรักและเคารพตัวเราเองนะเรามาดูสำหรับคนโสดที่มี สถานะ ไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือเป็นยังไงบ้าง อืมมันเหมือนกับว่า ต่างคนต่างบางทีเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันรู้เรื่องบ้างคุยกันทะเลาะไปบ้างทั้งๆที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันก็แบบเริ่มที่จะแบบแปลกๆทะแม่งทะแม่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นความรักที่มันยังรู้สึกว่ายัง ยังมีอะไรบางอย่างกั้นหรือว่าอาจจะยังไม่ใช่ซะทีเดียว มันก็เลยเป็นอารมณ์ที่ว่าเนี่ยพลังงานมันเลยขึ้นคำว่า มันเหมือนกับว่า ถ้าคุณทั้งสองคนเจอจากการทำงานอาจจะแปลว่าใกล้ชิดจากการทำงานถ้าถ้าใครเป็นคู่ที่แบบใกล้ชิดจากการทำงานก็มันก็จะยังเป็นการคุยเรื่องงาน อยู่แต่มันเหมือนช้ามากๆอะค่ะมันยังไม่ได้พัฒนา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าบางคนที่แบบเจอกันแบบเอ่ออยู่ดีๆก็เจอกันอาจจะผ่านสื่อออนไลน์ไม่มี connection อะไรใดๆทั้งสิ้นน่ะช่วงนี้มันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายแล้วก็มันยังไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองมันอาจจะมีเหตุให้คุณทั้งสองคนอาจจะ ได้คุยบ้างแล้วก็หายกันไปแต่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีคนอื่นเข้ามาคุยเรื่อยๆเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่ามีคนเข้ามาคุยมากกว่าหนึ่งคนอยู่มันยังมีมันยังเป็นคำว่ารักเผื่อเลือกอยู่ฉะนั้นตอนนี้ยังเป็นสถานะที่ยังไม่ชัดเจนคลุมเครือแล้วก็ยังเหมือนแต่มันก็ยังมีการวนเวียนวนลูปกลับมาอยู่อะค่ะไม่จบไม่สิ้นนะคะะแต่เอาเป็นว่าถ้าสมมติคุณเริ่มจากความเป็นเพื่อนหรือว่าเพื่อนร่วมงานต่างๆมันเหมือนกับว่าถ้ามีมีเหตุที่ต้องคุยกันเพราะเรื่องงานเรื่องอะไรที่จำเป็นอาจารย์มองว่าอันนี้ยังพอเป็นไปได้ในอนาคตอยู่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ที่จะแบบลงเอยกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะฉะนั้นก็ถ้ามันใช่ก็ใช่เองถ้ามันไม่ใช่ก็ขอให้มีเหตุออกไปแล้วกันนะคะเราเองจะได้ไม่ต้องทุกข์กับเรื่องความรักมากมายนะชีวิตคนเรามันสั้นนะเอาไปแบบเอ่อถ้าจะทุกข์ทุกข์กับอะไรที่มันแบบ อ่าเขาเรียกว่า มันเป็นอะไรที่มันจำเป็นมากๆดีกว่านะคะอย่าอย่าเอามามาแบบมามาทุกข์กับเรื่องอะไรที่รู้สึกว่า เออมันจริงๆมันตัดได้อะค่ะบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าจริงๆพลังงานของคุณน่ะ คุณเองโดดเด่นในเรื่องพวกการทำงานการทำเงินแล้วก็เรื่องเรียนมากนะเอาจริงๆช่วงนี้ก็เลยบอกว่าเออคุยขำๆคุยกันเล่นๆไปก่อนได้สำหรับคนที่มีแฟน หรือว่าคนที่แต่งงานอาจารย์จะรวบยอดนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อาจารย์มองว่าดีนะคะดีแต่อาจจะมีแบบเออเราต้องไปเที่ยวกันบ้างค่ะเพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าสำหรับคนที่มีแฟนช่วงนี้อาจจะแปลว่าเออมีแบบบางทีน้อยใจบ้างบางทีอาจจะมีเรื่องที่เราต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลาคนที่เป็นแฟนกันอ่ะมันไม่ใช่ว่าปรับตัวรอบเดียวนะมันอาจจะต้องมีการปรับเรื่อยๆนะคะการใช้ชีวิตบางคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันบางคนแบบนานๆเจอกันทีก็ตามแต่แต่คุณทั้งสองคนมันเหมือนมีการเดินทางเดินทางไปหากันก็ได้ถ้าในกรณีบางคนอยู่ไกลกันหรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีการเดินทางไปท่องเที่ยวไปเที่ยวกันก็ได้นะคะแต่โดยภาพรวมคือความสดใสแต่อาจจะมีทะเลาะกันบ้างมีง้องอนกันบ้างมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบเอออาจจะต้องเคลียร์แก้ไขปัญหาแต่คุณทั้งสองคนอาจจะพยายามสร้างอนาคตร่วมกันอยู่ก็เป็นได้นะคะถือว่าเป็นในเรื่องที่ดีนะคะแต่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วถ้ามันมีเรื่องเชิงชู้สาวหรือว่าเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่มันไม่ลงตัวกันนะคะอาจจะมีการจากกันไปนะคะอาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครหย่าร้างหรือเลิกกันนะคะฉะนั้นก็ พยายามตรงนี้กระชับความสัมพันธ์ละกัน มีอะไรไกล่เกลี่ยคุยกันนะ แต่ถ้ามันเกินจะเยียวยา อันนี้ก็มันอยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจว่าจะยังไงกันต่อ แต่ถ้าไม่มีใครใครที่แบบเป็นเป็นคู่สามีภรรยา เป็นคู่ที่แต่งงาน ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องอสิ่งที่อาจารย์พูดไปเมื่อครู่ ก็คือชู้สาวหรือว่าผลประโยชน์เนี่ย อาจารย์มองว่าคนทั้งสองคนรักกันดังเดิม รักกันเหนียวแน่นด้วยซ้ำไป เข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นมิตรที่ดีต่อกันมากๆค่ะ ทั้งแบบเป็นทั้งแฟนสามีภรรยา เป็นเพื่อนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบทุกทุกๆอย่างให้กันและกันดีมากๆนะคะสำหรับ เรื่องสุขภาพ สุขภาพจริงๆมันจะเป็นเรื่องความเครียดเนี่ยเนี่ยตั้งแต่ต้นเลย ความโศกเศร้าเสียใจ ในกรณีบางท่านอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นนะคะ ในกรณีบางท่าน มีมีปัญหาในเรื่องสุขภาพใจต่างๆนะคะหรือว่าซึมเศร้าและอื่นๆนู่นนี่นั่นมีเยอะแยะมากมายนะคะ หนึ่งต้องปรึกษาแพทย์นะคะ พบแพทย์เลยพบจิตแพทย์เลยเป็นเรื่องปกติมาก อาจารย์มองว่าเป็นเรื่องปกติจริงๆนะ พบได้เลยถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นอะไรหรือเปล่าไปตรวจดู แต่ถ้าบางคนรักษาอยู่อาจารย์ขอให้คุณ มีกำลังใจมากๆ แล้วก็สู้ต่อไปนะคะรักษาหนึ่งใช้หลักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะแล้วก็ใช้หลักธรรมะหรือธรรมชาติด้วยมาประกอบกันสองอย่างไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่ง อาจารย์ไม่ได้บอกว่าเอ้ยธรรมะ ต้องนั่งสมาธิจะช่วยทุกอย่างไม่ใช่ ก็ต้องพบแพทย์ด้วยในเวลาเดียวกันสองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ มันจะช่วยคุณได้เยอะละ อีกอย่างหนึ่งอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณ อาจารย์เชื่อว่าเดี๋ยวคุณจะเจอคนที่แบบเราแบบมีพลังงานด้านดีๆอะค่ะ เราต้องอยู่กับคนที่มีพลังงานด้านดีๆ เสพสื่อที่เป็นด้านดีๆอ่าแล้วก็พยายามอยู่กับธรรมชาติให้มาก หรือว่าหางานอดิเรกที่เราชอบนะคะ อาจารย์เชื่อว่ามันทุกอย่างมันจะดีขึ้น เพราะว่าเพื่อนของอาจารย์ก็รักษาจนหายจริงๆ แล้วก็อาจารย์ก็เข้าใจทุกอย่างตรงนี้นะ แต่ขอให้ถ้าสมมติคุณรู้สึกว่ามันจะเป็น ก็ขอให้คุณ เรียกว่าไปปรึกษาไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังยังพอที่จะแบบ ไม่ไม่ต้องไปพบได้อะเราก็ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส หรือว่าหาอะไรที่เรารู้สึกมีความสุขทำนะคะ มันจะได้ไม่มีปัญหาตามมา แล้วก็ ให้ เรามาระวังเรื่อง พวกผิวหนังต่างๆนะคะ แล้วก็ให้ระวังพวกภูมิแพ้แพ้อากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้นะคะ จะเป็นแบบทั่วๆไปที่ยังพอรักษาได้นะ แล้วก็ไมเกรนปวดหัวมันจะมาตามความเครียดของเราเท่านั้นเอง อาการเหนื่อยต่างๆนะคะอ่ะก็ขอให้คุณรักษาสุขภาพกันมากๆนะคะสำหรับเอ่อเรื่องการทำบุญเมื่อกี้จริงๆอาจารย์บอกตั้งแต่ตั้งแต่เรื่องการทำงานแล้วเนาะถ้าย้อนไปฟังดีๆก็คือหนึ่งทำบุญกับบุพการีพ่อแม่ผู้มีพระคุณ อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุม มีมุมสว่างและมีมุม dark นะคะ พ่อแม่ที่ดีๆมากๆเนี่ยเราก็อย่าลืมนะเคารพท่านให้มากที่สุด ดูแลท่านให้มากที่สุดนะคะ หรือว่าบางคนสามารถทำเงินได้แล้วก็แบ่งเงินให้กับท่าน บางท่านอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรม พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเรานะคะทำเถอะนะ แต่ในอีกมุมนึงอีกมุมนึงมุม dark ก็คืออ่า ตามที่เราเห็นตามข่าวน่ากลัวนิดนึง ฉะนั้นกตัญญูเท่าที่เราไหว ทำเท่าที่เราไหว อาจารย์เข้าใจ ทุกๆอย่างถ้าเราทำอะไรที่แบบไม่ฝืนใจตัวเองทำเถอะนะคะ ขอให้คุณอยู่บนหลักศีลธรรมที่ถูกต้องละกัน อาจารย์เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรไม่ควร ถัดไปทำบุญนอกบ้าน อาจารย์อยากให้ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเก่านะคะ อาจจะเป็นพวก ของที่เป็นเสื้อผ้า เป็นของที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เราเราบริจาคได้อะค่ะ เสื้อผ้ายังดีอยู่เลย แต่เราบริจาคอะค่ะ ประมาณเนี้ยดีมากๆนะคะ แล้วก็ทำบุญอาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกถวายถวายเทียนให้กับวัดได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นว่าสังฆทานก็ได้ แต่จริงๆทำบุญกับคนยากไร้ก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือให้กับพวกพวกของกินของบริโภคอะค่ะ ให้กับคนยากไร้ต่างๆนะคะ จะยิ่งดีนะคะ เพราะว่า ตัวคุณนะทำเกี่ยวกับเรื่องของกินก็ดี หรือว่าทานมังสวิรัติทุกวันพระหรือทุกวันเกิดนะคะ หรือทั้งสองอย่าง แต่เน้นวันพระก่อน วันพระมีสี่วันต่อเดือน แล้วก็ถ้าคุณเจอวันเกิดอย่างเช่น วันจันทร์คุณเกิดวันจันทร์ทานวันจันทร์ คุณเกิดวันศุกร์ทานวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแนะนำว่ากรวดน้ำลงดินจะดีต่อตัวคุณมากๆ บทกรวดน้ำหาได้ใน Google การสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะไว้แล้ว เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านนะคะอ่าแล้วก็นั่งสมาธิอ่าถ้าบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ วาดรูปวาดเขียนนะคะ หรือว่าอาจจะอยู่กับธรรมชาติต่างๆ ฟังเพลงปรับสมาธิใน YouTube มีเยอะแยะ มีทั้งไทยและเทศเลยเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุด ขอให้คุณหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ โดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะ เราจะเป็นคนดีเป็นได้ แต่ต้องเป็นโดยที่เราไม่ใช่ว่าโดนเขาเอาเปรียบนะคะ อยู่บนความพอดี อะไรที่มันต้องสู้ก็ต้องสู้ อะไรที่เอ่อเรา สามารถคิดก่อนทำหรือคิดก่อนพูดได้ก็ทำ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจารย์พูดเลยนะว่าไม่มีใครทำชั่วได้ดีแน่นอน เมื่อถึงเวลากรรมหรือว่าก่อนแห่งกรรมมันเล่นงานแน่นอน แต่ขอให้คุณทำกรรมดีดีกว่า กรรมดีจะได้เล่นงานเรานะคะ กรรมดีจะได้เข้ามาหาตัวเรานั่นเอง ขอให้ตัวคุณและครอบครัวมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ มีสอง ไอ จี วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ